สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพี่เป้ครับวันนี้จะมา สอนทำการทำวิธีการแปลงร่างในเกม Minecraft กันนะครับนะ ก็วิธีก็เหมือนเดิม แล้วก็ ผมมาใช้แบบแปลงร่างเลยครับนะ ก็ ไม่มี add-on เสริม ไม่มี mod เสริมอะไรทั้งนั้นนะครับนะ แปลงร่างอย่างเดียวนะครับ ใช้ command block คำสั่งนะ นะครับผมนะ ก็จะมานี้ครับนะ แล้วผมขอจะขอมาบ่นอีกรอบหนึ่งนะ ไอคลิปกรีนที่กินชีสบอลน่ะ ไอพวกที่มัน dislike ทั้งหลายในพวกกระโปงกระโปงกันน่ะ มันมา dislike คลิปผมอะนะ ที่มันแปลว่าไม่ชอบอะเฮ้ยเฮ้ย ที่มันไม่ชอบใช่ไหม ถ้าไม่ชอบจริงอะก็ไม่ต้องมาดูเด้โอ้ยมีเป็น20 dislike แล้วมั้งตอนเนี้ย เฮ้ย ไอพวก dislike นี่มันโชว์โง่จริง เฮ้ย เด็กกระโปรงกับเด็กโง่เว้ย ที่เป็นพวกที่ dislike อะนะ เฮ้ย นะ ขอบ่นหน่อยนะครับนะ <laughs> พอดีมันเยอะเกินนะแล้วมันก็แบบ โห ไอคน ASMR ทำบอกน่าเกลียด น่าเกลียดตรงไหนนะครับ ขอถามหน่อย ถ้าไม่ชอบดูจริงอะก็ไม่ต้องเข้าไปดูก็ได้นะครับนะ เออ นะครับนะ โอเคครับ มาแล้วครับนะ ซึ่งผมบ่นไปอะไรยาวเลยนะครับเมื่อกี้นะ ก็ ก่อนอื่นครับ สั่งขอ command block ก่อนครับ ขอมาจากพระเจ้าเนาะ นะครับนี่ @p หรือจะเขียนชื่อตัวเองก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้ @p ดีกว่ามันสั้นดี มานะครับนะ ก็วางไป ปึ๊บนะครับนะ ก่อนอื่นก็จะมี2คำสั่งนี้ครับผมนะ อันนี้ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับนะ ก็ เวลาผมขอเปิดเป็นอันนี้ก่อน ก็ รู้กันอยู่นะครับว่าถ้าเสกมาเป็นยังไงครับมันจะสิงเข้าไปครับดูนะครับ ก่อนอื่นรอโหลดนี่ก่อน นี่ครับก็ผมขอปรับเป็นอย่างนี้ก่อน skin ผมยังเป็นไอ้สตีฟโง่อยู่เลยนะครับนะ <laughs> จริงในแอปพวก Minecraft Master Addon อะไรพวกนั้นอะมันก็มี skin ให้แหละนะครับนะ ครับ แล้วก็ซอมบี้ใช่ไหมท้ายปีครับซอมบี้ก็ เสกมาครับ นี่ครับมันจะอย่างนี้นะครับ นี่ โอ้เดี๋ยวมัน lag เดี๋ยวมัน lag ขอ game rule ก่อนนะครับ โอ้แหลกแน่นอน เอาเส้นเลือด spawn ทำไมเล่า จะ spawn point เหรอ แป๊บนึงครับผมขอ game rule ก่อน โอเคครับ อย่างนี้ปึ๊บมันจะไม่ lag นะครับ แล้วก็ อย่างนี้ครับ เลยขอทำ set night หน่อย ถ้าจะให้เหมือนจริงนี้ต้องมี command /kill ด้วยเนาะเดี๋ยวผมค่อยใช้ทีหลังนะแล้วก็ จะเหมือน survival เลยนะครับ นี่ครับผมจะกลายเป็นซอมบี้แบบนี้ครับ แล้วก็ผมก็จะเป็นภาพซอมบี้ให้อย่างนี้ วู้วู้มีเสียงด้วยนะ นี่ หันไปทางไหนมันก็หันตามนะ โอ้ มัน TP เหมือนกันหมดเลยครับ เพราะมันเป็น @e เนาะ ไทบีแบบซอมบี้ มันก็เอาซอมบี้มาให้หมดเลย คืออะไรเนี่ย โถเอ้ย โอ้ ขอปิด mob spawning ก่อน game rule ไม่ได้ด้วย ซึ่งมันจะเป็นมิดด้วยนะ เพราะว่ามันหายตัวอยู่มันมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดตีมันจะฆ่าเราเลยเนาะ อันไหนเนี่ย อ๋อ ในเกมอะที่มันแปลว่าเกม ไหน ปึ๊บ เอาว่าผมไม่นี่ นี่ ก็ peaceful ไปนะครับ แล้วก็กลับมา นี่ครับเอาอ๋อมันก็กลายเป็นไอตีโง่เหมือนเดิม นะครับนี่ ครับ แต่ผมฉลาดผมได้โง่เนาะ นี่ครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ Wither ก็ได้ไอ golem ก็ได้นะครับนะ Creeper ก็ได้นะครับนะ ผมจะลองดู แต่ไม่รู้ว่า survival มันจะระเบิดหรือเปล่านะครับ นะ นี่ครับ มันจะกลายเป็น creeper ให้แบบนี้เองนะครับ โอ้ มันมองอะไรอะ่ะ แต่มันอาจจะมองไม่ตรงปกสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ย มันมองมั่ว แต่มันก็มองตามอยู่นะครับ เนี่ย มัน TP รัวๆไง นี่ครับ นี่ อย่างเท่เลยนะครับนะ มีไว้ทำไมงั้นเหรอ มีไว้เท่ๆครับ แล้วก็ทำให้ม็อบมันเป็นมิตรได้เหมือนกันเนาะ ครับ ลองเป็นไอตัวนี้บ้างดีกว่านะครับ ไอตัวแท่งไฟนะครับ นี่ สิ่งได้เหมือนกันนะ สิ่งได้ทุกตัวเลยนะครับ เนี่ย โอ้ เดินหน้าถอยหลัง เพราะว่า ไม่ถอยหลังมันจะ เอ้ย ถอยหลังเดินหน้าครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ ก็อย่างเท่นะครับ แต่อาจจะเห็นตัวเนื้อตัวอยู่นะครับ เนี่ย นี่ เพราะแล้วผมก็หายตัวอยู่ด้วยนะนี่ก็มองไม่เห็นสตีฟนะครับ นี่ นะครับนะ เนี่ยงั้นผมลองเป็นแม่มดบ้างดีกว่านะครับ นี่แม่มดนะครับ โห แม่มดนะครับนี่ แล้วก็ผมว่าแม่มดนี่แหละ ตัวที่ผมชอบแค้นมากสุดแหละ ทำไมเหรอครับ มันชอบขว้างยาเลยผมแล้วมันไปขว้างในโหมดอะไรรู้ไหมครับ ขว้างในโหมด Creative ด้วยนะครับนะ Creative ครับไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอหยุดไอ้เครื่องนี้ก่อน เอ้ย ขอปรับเป็นต้องการ redstone ก่อน โอเคนะครับ มันก็จะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจับตาจับตูดดู เอาค้าง ค้าง นะครับ ผมขอเสกแม่มดออกมาก่อนแล้วครับ ผมขอทำให้มันเดินช้าก่อนดีกว่านะครับนะ ครับ แม่มดนะครับ ทูนี้ก็คือไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ไม่มีไอ้นี่ particle นะครับ มันก็จะเดินช้านะครับ มันจะได้ตามไม่ทันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาของไอ้แม่มดหน้านี้กันนะครับ นะ มา ผมจะยิงธนูใส่มันก่อนนะครับ สอยมันก่อน อย่างนี้ แล้วมันก็จะตามผมมาด้วยยา speed ของมันนะครับ แล้วก็หนีมันครับ แล้วก็ สำคัญเลย ปรับเป็นโหมดครีเอทีฟเว้ย เร็วๆ เดี๋ยวดูครับ มันตามผมอยู่ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ มันปาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ มันเป็นอะไรที่ผมแค้นมาก เอาดาบฟันแล้วกันครับ นี่ ไม่ต้องมาทดลองแล้วนะครับ มาดูไอ้แม่มดนี่แหละ มา ผมก็ปรับเป็นเอาไว้ active ก่อน เนี่ยมันจะ แปลงร่างให้แบบนี้นะครับ นี่ แต่ว่า แนะนำให้ปรับเป็นพวก ไทเดตเพซันอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับนะ นี่ครับ หน้าตาดูโหดมากนะครับเนี่ย โอ้ เดินตามเลยเนาะครับนี่ เหมือนใช้ชีวิตเป็นแม่มดเลยอะ แต่ว่ามีไว้ทำไมแหละนะครับ มีไว้เท่ๆแหละ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดินได้กับกระโดดได้อย่างเดียวนะครับนะ บินไม่ได้ด้วยโหมด Survival อะ แค่โหมด Creative แค่นั้นแหละ ไอโหมดที่มันปายาใส่เนี่ย แล้วก็ไอโหมดตอนเนี้ยนะครับ เอาอะไรอะ ก่อน เปิด command block ไม่ได้ นั้นฆ่ามันเลยกัน ฆ่ามันไปเลย <coughs> นะครับ นี่ แล้วก็ มันจะใช้กับ Wither ก็ได้นะครับ นี่นะครับนะ อย่างนี้เลยกันนะครับ นะ มาครับลองดูกันนะครับ โอ้ยไม่ถนัดเลยโหมดเนี้ย เอ้าวางหัวเพื่อ ปึ๊บ ผมว่าผมทำท่านี้ดีกว่านะครับถนัดดี เอ้ยมัน อย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ได้ไหมปึ๊บ ปึ๊บได้ครับนี่ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เหมือนผมใช้ชีวิตเป็น Wither แต่ยังเห็น item เลยเนาะ นะครับนี่ ระเบิดตูมนะครับ พลังมันจะใช้ของมันเองเนาะที่มันมีสองมุมมองไงนะครับกับมุมมองผมแล้วก็มุมมองมันนะครับ นี่ นี่ครับอันนี้คือมันยิงเอาเองนะเพราะว่ามันเป็นตัวของมันไงผมแบบเหมือนกับผมล่องหนอยู่อะ ครับนะตัวจริงคือ มุมมองของมันนั่นแหละนะครับนะ ก็จะอย่างนี้นะครับนะ ก็เท่ๆนะครับมีไว้เท่ๆแหละนะครับ นะ เป็น Wither แค่นั้นแหละ ผมขอ peaceful ก่อน โอเค มันจะทำอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ เพื่อที่จะให้เหมือนจริงยิ่งขึ้นนะครับ นะครับมานะครับอย่างเช่นอย่างนี้ครับผมเป็น skeleton นะครับแล้วผมก็โดนแดดเผาอย่างนี้ จนตายนะครับผมขอยื้อเวลาขอกดเวลาก่อน อ้าวผม creative mode น่ะลืม เห็น redstone torch นี่ไหม มันมีผลนะครับดูนะครับ อ่ะผมเป็นไอ้นี่ก่อน อย่างนี้ แล้วรอไหมครับ นี่แล้วผมก็จะตายไปด้วยนะครับเหมือนผมเป็น skeleton แล้วผมก็ตายนะครับอะไรอย่างนี้ ก็เท่มากนะครับ โอ้โหของตกด้วยนะครับผมลืมปิดเอ้ยผมไม่ได้เปิดไอ้นี่ Keep Inventory นะครับ เลยก็ของตกครับ ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ้าวผมไม่ได้ใช้ blaze ตายเอื้อผมเขียนเป็น skeleton แทน ก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ครับนี่เดี๋ยว นะครับผมขอ survival อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผม จะเอาอะไรบางอย่างนะครับ นี่ครับ เช่นอย่างนี้แล้วผมก็อาบน้ำอย่างนี้ โอ้มันวางยากมากเลยนะ นี่ครับมันแพ้น้ำใช่ไหมแล้วดูตอนตายนะ มันจะตายด้วยครับเหมือนเราเป็นไอตัวเนี้ย แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โคตรเท่นะครับนี่ ก็มีไว้ทำไม ไม่ต้องมีหรอกนะครับถามจริงนะครับบอกจริงพูดจริงนะครับมีไว้เท่ๆเฉยๆนะครับนะ โดดแล้วก็โดดตามด้วยครับเนี่ยวู้วู้วู้ ครับผมนะก็อย่างเท่เลยนะครับนะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ มีแค่นี้แกนะครับ ก็เพื่อนๆครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ตูม